สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง ต่อเนื่องเล่าเรื่องดวงในตอนเช้ากับช่องฟ้าลั่นชาแนล วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 13 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2564 ต้องบอกอย่างนี้ฮะ สำหรับชาววันเสาร์ในอาทิตย์นี้นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนเก่งนะครับคุณ คนวันเสาร์เป็นคนที่มีความสามารถเฉลียวฉลาด แต่ว่าบาดเจ็บมาเยอะ จนในบางครั้งเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะไว้ใจใครแล้วอะ คือ ให้ใจไปหรือทำไปบางครั้งก็ตัวเองก็ จะถูกทรยศหรือหักหลังอยู่บ่อยๆ จนทำให้รู้สึกว่า ไม่อยากจะไว้ใจใครนะครับ ฉะนั้นชาววันเสาร์จึงเป็นอะไรที่ สู้มาด้วยตัวเองมากๆนะครับ เป็นอะไรที่ระมัดระวังตัวมากๆ และเป็นคนที่คิดทุกอย่างอย่างเป็นระบบมากๆนะครับ ต้องบอกว่าเก่งไหม เก่งแค่ไหน เก่งมากฮะ <coughs> ชาววันเสาร์เนี่ย จะสามารถผ่านอุปสรรคและปัญหาได้อยู่เสมอ ฉะนั้นถามผมว่า อ้าว แล้วกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในอาทิตย์นี้บ้างสำหรับชาววันเสาร์ น่าสนใจครับ ผมเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเลยก็แล้วกัน การงานของชาววันเสาร์ ดีครับ จัดว่าดีงามเลยตามที่คุณตั้งใจและรอคอยเลย บางเรื่องนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในบางเรื่องที่กำลังรอคอยในเรื่องของการงาน การลงทุนต่างๆ ในเรื่องของการงานความก้าวหน้าต่างๆ จะเกิดเรื่องราวดีๆก่อน เอาละน่าสนใจ ดีระดับไหน สิ่งที่คุณกำลังรอคอย สิ่งที่คุณกำลังตั้งใจ การทำงานในหลายๆศาสตร์อาชีพจากนี้สำหรับชาววันเสาร์ค้าขายก็ดีนะครับ ค้าขายดีเกี่ยวกับความสวยความงามดีนะครับ เกี่ยวกับอาชีพราชการดีนะครับ แต่ที่ต้องระวังต้องให้ระมัดระวังนิดนึงก็คือเกี่ยวกับเครื่องยนต์กลไกนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในช่วงอาทิตย์นี้ระมัดระวังนิดนึงอะไรที่เป็นความใจร้อนต่างๆ ต้องขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องขอเลย อันนี้ต้องบอกกันเลยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องขอกันอย่างนี้ เนื่องจากอาจจะมีเรื่องร้อนใจ สำหรับเรื่องเครื่องยนต์กลไกต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ต้องให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่การงานโดยภาคอื่นถือว่าดี ภาคการเกษตรนะครับ ภาคการเกษตร ดีในระดับหนึ่ง แต่บางส่วนก็อาจจะ มีเรื่องร้อนใจเข้ามาก็ได้ แต่บางส่วนก็โอเค ถือว่ากำลังผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ จะดีแค่ไหนในเรื่องของการงานจากนี้สำหรับชาววันเสาร์นะครับ โอ้ยคุณ มีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนด้วยนะ ตั้งอยู่บนคุณธรรม จังหวะนี้บอกว่าเป็นโภคทรัพย์เป็นการตั้งอยู่บนคุณธรรมความดี ตั้งมั่นอยู่บนคุณธรรมที่คุณตั้งบรรทัดฐานไว้ แล้วการงานของคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ผ่านในชนิดที่เรียกว่าสวยงาม ก้าวหน้า นะครับ การทำมาหากินโดยทั่วไปของชาววันเสาร์ในช่วงนี้ อดทนมาตลอดมีผู้ใหญ่เป็นแบบอ้าว ถือว่าการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นสเต็ปกำลังจะกลับมาพบกับความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งอันนี้ถือว่าโอเคสำหรับร้านอาหารที่เป็นประเภทกินดื่มช่วงกลางคืนก็ให้ระมัดระวังการลงทุนไว้สักนิดหนึ่งกันไว้ก่อนกันพลาดอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรมากจนเกินไปอย่าเพิ่งโหมระดมทุนมากจนเกินไปจะได้ไม่บาดเจ็บนี่คือการงานของชาววันเสาร์ เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะครับเรามาดูกันต่อสักนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินของชาววันเสาร์ อาทิตย์นี้ชาววันเสาร์จะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นไปในทางไหนมาดูกันเรื่องการเงินสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน โอ้ผมชอบอะ ทำอะไร เป็นไปตามนั้น ชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่เก็บคุณรู้จักมัธยัสถ์คุณรู้จักประหยัดแต่บางครั้งอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอย่างเด็ดขาด วันนี้ใช้เถอะครับอะไรที่มันเป็นอะไรที่คุณอดทนมานานแล้วคุณอย่าหวังว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้ฉันจะเก็บตรงนี้คุณต้องระวังการเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วน นี่ที่กำลังจะเตือนตรงนี้เพราะว่ามันจะมีเหมือนทุกขลาภเข้ามา ผมดีใจสำหรับชาววันเสาร์นะขอแสดงความดีใจไว้ตรงนี้เลยว่า เดี๋ยวหลายๆท่านเนี่ยน่าจะมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆเกิดขึ้นแน่นอนล่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันอีกหลายๆท่านก็อาจจะมีความโกลาหล อ้าวทำไมหมอพูดงี้ ครับต้องพูดเพราะว่าเมื่อเห็นแล้วมันไม่โอเคก็ต้องพูดจะได้เกิดการมีสติ อย่าลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงโดยที่ตัวเองไม่คาดฝันเด็ดขาด โดยที่ตัวเองไม่ชำนาญเด็ดขาดการเงินจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บและการสูญเสียโดยเด็ดขาด 2นะครับกำลังจะมีเรื่องราวดีๆในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นแต่อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพ <coughs> จึงเป็นที่มาของคำว่าทุกขลาภ สุขภาพอุบัติเหตุต่างๆคือถ้าสุขภาพไม่โอเคแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นเอาละชาววันเสาร์ นะครับอาจจะมีเรื่องของสุขภาพมาเกี่ยวพันในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลต่างๆอะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายนะฮะกลับมาประคองในอาทิตย์นี้ได้ดีมากค่อนข้างน่าสนใจครับ สุดท้ายในเรื่องของการเงินของชาววันเสาร์ไม่ออกนอกช่องทางนะฮะ กลับมาค่อยๆไต่เป็นระดับระดับระดับขึ้นไปได้แล้วน่าจะสำรองแผนต่างๆในเรื่องของการเงินได้ดีแถมอาจจะมีโชคอย่างแน่นอนด้วยนี่คือเนื้อดวงของการเงินของชาววันเสาร์ไปต่อกันเรื่องของความรักนะฮะความรักชาววันเสาร์เป็นไงขอดูนิดนึง ชาววันเสาร์ในเรื่องของความรัก คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับคุณกำลังจะได้รับความรักครั้งใหม่ คุณจะเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ดีใจด้วย ดีใจด้วยอย่างมากเลย คุณจะมีโชคในเรื่องของความรักโอ้ยดีใจฮะเห็นอะไรที่มันทำให้ชาววันเสาร์เขาโอเคแล้วอ่ะผมรู้สึกได้ว่ามันดีงามมากนะครับมันดีงามมากและสุดท้ายอ่ะ มาพร้อมกับโภคทรัพย์ อย่างนี้ มันจะมีการเริ่มต้นครั้งใหม่มันเป็นรักที่โอเคใครที่มีความรักอยู่แล้วจะเซอร์ไพรส์จะพากันไปเที่ยวกำลังจะมีการเดินทางอันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยความรักครั้งนี้ของคุณน่าจะพบกับความสำเร็จความสมหวังนะครับ จะมีในเรื่องของความโชคดีต่างๆในเรื่องของความรักเจอคู่แท้เจอคนที่ถูกอกถูกใจเจอคนที่ใช่เลยอันนี้จัดกันเต็มไปช่วงนี้สำหรับชาววันเสาร์เนี่ย ช่วงนี้เลยนะผมใช้ว่าช่วงนี้นะ เนื้อดวงเป็นขาขึ้นคุณ เป็นขาขึ้นเลยมาจากเลขยานพาหนะยวดยานพาหนะที่คุณใช้มาจากเลขของบ้านที่อยู่อาศัย สองเด้งเลยจ้า ฉะนั้นใครที่กำลังอึดอัดใจในชาววันเสาร์ใครที่กำลังไม่สบายใจอยู่เดี๋ยวรอรับข่าวดีภาพรวมของชาววันเสาร์ในอาทิตย์นี้ ผมถือว่าเด็ดอ่ะ โหและเป็นไปตามที่พูดด้วยนะอาทิตย์นี้ตกวาจาสิทธิ์นะครับ พูดอะไรจะเป็นไปตามปาก เจ็บจนเจ๊งเจ้าห้ามพูดเด็ดขาดไม่เอาไม่พูด สุขภาพแข็งแรงดีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บพูดแต่สิ่งดีๆออกจากปากให้มันชินเข้าไว้เพราะว่าเราตกวาจาสิทธิ์แล้วอะยังไงมันมีโอกาสที่จะ สบายใจไหม เวลาพูดอะไรดีๆออกมาจากปากสบายใจไหมสบายใจครับ ฉะนั้นเน้นคำพูดเป็นหลักแล้วลงมือจะทำตามมันจะต้องพบกับเรื่องราวดีๆอย่างแน่นอนครับ นี่คือเนื้อดวงโดยภาพรวมของชาววันเสาร์นะครับก็ถ้าถามผมว่าอยู่ในระดับไหนชาววันเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าน่าสนใจ คุณถือว่าน่าสนใจนะสำหรับชาววันเสาร์อาทิตย์นี้ผมฝากไว้นะฮะผมฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ชาววันเสาร์ต่างๆที่กำลังทุกข์ใจกำลังไม่สบายใจก็ ยินดีครับยินดีถ้าแนวทางในสิ่งที่ผมกำลังทำนายไปหรือตรวจดวงชะตาไปนะครับสามารถทำให้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็เป็นแนวทางได้บ้างก็ขอขอบคุณด้วยขออนุญาตขอโทษตรงนี้ถ้าอะไรที่ทำลงไปแล้วทำให้ผิดพลาดหรือมีอะไรที่มันไม่โอเคผมก็ต้องกราบขอโทษมาที่ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับดวงชะตามันเป็นภาพรวมถ้าจะให้ละเอียดกว่านี้ถ้าให้ชัดเจนและตรงตัวกว่านี้ inbox ทักเข้ามานะครับผมพยายามทยอยตอบกับทุกๆท่านนะครับอาจจะช้าบ้างเร็วบ้างนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับหลายคนถามผมเยอะมาก ยินดีครับยินดีเป็นหนึ่งช่องทางที่ทำให้พวกท่านหาทางออกได้และมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับ ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึงสำหรับคุณโอบ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆอย่างที่คุณโอบ ทำให้กับผม ผมจะรักษาความรู้สึกตรงนี้ไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า ผมก็จะสู้ต่อไป ขอบคุณคุณโอมอีกครั้งนะครับ ที่อยู่ข้างๆผมตลอดเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ทั้งคนที่เคยดูแล้วไม่เคยดูและเป็น FC ของผมโดยตรง ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ ผมขอให้การสนับสนุนครั้งนี้ สิ่งที่พวกท่านกำลังดูนะครับ ขอให้ท่านรักครอบครัวให้มาก กตัญญูกับพ่อแม่บุปการีให้มาก เพราะนั่นคือพระในบ้าน นั่นคือเทวดาและนางฟ้าที่ยังมีลมหายใจ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปกป้องคุ้มครอง FC ของผมทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ มีโอกาสรับโชคลาภครั้งใหญ่กัน ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกประการปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงแล้วเจอกันกับผมฟ้าลั่นในช่องฟ้าลั่นชาแนลมาแล้วครับ ในช่วงตอนเช้าเล่าเรื่องดวง แล้วอย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆนะครับ กินเที่ยวเปรี้ยวดูดวงกับฟ้าลั่น สวัสดีครับ